มีภาษาไทยด้วยทุกคนเห็นป่ะ นี่คมจัดคมจัด
Nice.
Nice, bro.
เฮ้ย
Damn.
เพิ่งรู้ว่ามันทำอย่างนี้ได้
One enemy remaining. Clutch.
They're nothing to me.
Last player standing.
เฮ้ยได้เต้นกับเขาแล้ว มาแล้ว skin ใหม่ ora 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 by OneTap นะครับเฮ้ย ผมไม่ได้ซื้อทาง bundle นานแล้ว แต่บอกเลยว่ารอบนี้ น่าจะโดนน่ะ Vandal อยากได้อยู่แล้ว เพราะเป็นปืนหลักนะ Phantom ผมไม่อยากได้เพราะว่าไม่ค่อยยิง Phantom เท่าไหร่ แต่ Sheriff นี่สิ มันเป็นตัวเลือกที่อาจจะทำให้ซื้อทั้งเซต โอ้ อันนี้คือเพลง default นะครับ ถ้าเราไม่อัพสุ่มเพลง ถ้าเราอัพสุ่มเพลงเนี่ย Renegade Renegade เอาจริงนะผมชอบเพลงสีเขียวกับสีม่วงนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเป็นเพลงสำหรับ skin แต่ละสีนะ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นเพลงจากการสุ่มเพลงนะ แต่ละปืนเนี่ย โอ้เสียงเหิน แต่ละปืนเนี่ยจะใช้ Radianite 40 point นะครับในการอัพปืนนะครับ เพื่อที่จะอัพขั้นสุดท้ายที่สามารถสุ่มเพลงได้นั่นเอง และ Sheriff animation เขาดูดีมากเลยนะครับผมก็เลยแบบว่าเอาเข้ามาใส่เป็นหนึ่งในตัวเลือกด้วยนะ โอ้โห โอ้โห และเพลงพี่แกอย่างหนุกเลยนะครับ ในแพ็คนี้ก็จะได้โอเปอเรเตอร์ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเล่นเหมือนกันนะ มีดครับผม เดี๋ยวนี้เขาทำรีวิวดีนะ มีดเปิดเพลงได้อะนอกจากนี้ในเซ็ตก็จะได้ buddy ด้วยนะครับ แล้วก็การ์ดนะครับผม แล้วก็สเปรย์ แล้วก็ อวดนะครับเฟล็กนั่นเองนะอูดอูดองเดี๋ยวลองไปใช้กันแล้วกัน ถ้าไม่มีทุกคนเข้ามาดูเข้ามากดไลค์หรือไม่มีสปอนเซอร์เนี่ย พูดจริงๆเลยนะ ผมเลิกเติม Valo ไปแล้ว ไปนานแล้วนะครับผม ยังไงขอบคุณทุกคนมาก ฝากกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาดูรีวิว skin ในช่องผมนะครับ จัดเลยทั้งเซต <coughs> Let's go ผมจะใช้เวลา 20 วินาทีในการจัด skin ให้เสร็จนะครับ ฝากสปอนเซอร์ Richman Shop 20 วินาทีด้วยครับชวบ เอาไปเลยน้อง
เอ้ย skin ใหม่
Richman Shop จ่ายผ่าน Shopee Pay Later ได้แล้วน้อง ผ่อนจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ได้ ยิ่งเติมยิ่งสะสม Richman Coin เป็นส่วนลดเงินสดในครั้งถัดไป และถ้าเติมผ่านเว็บลุ้นรับฟรีอีก1แพ็กแจกกันทุกชั่วโมง
เฮ้ย หายไปแล้ว
เติมเกมถูกต้องเติมที่ Richman Shop เท่านั้น เดี๋ยวทุกคนข้อมูลผมผิดพลาดนิดนึงระหว่างที่ผมจัด skin เนี่ย10 20 30แล้วมันเป็น55 point 20 30 55เฮ้ยคุณชาร์จค่าเพลงผมเลย เฮ้ยนี่บวกค่าลิขสิทธิ์เข้าไปด้วยปะเนี่ยเฮ้ยมีภาษาไทยด้วยทุกคนเห็นป่ะนี่คมจัดคมจัดมาทุกคนครั้งแรกสำหรับ skin ใหม่นะ ORA อ๋อกดเช็คอาวุธจะเปลี่ยนสี คือถ้าเราไม่อัพขั้นสุดท้ายก็จะไม่เปลี่ยนสีให้นะครับ
Fight!
เนี่ย แล้วก็เพลงเดียวนะ
Enemy kill.
ดูเบาๆมือเดี๋ยว feel ดี feel ดี Sheriff อะผมเป็นคนยิง Sheriff ไม่แม่นไม่เกี่ยวว่าแบบปืนมันไม่ดีนะแต่ผมแค่ยิงไม่โดนเอง
Nailed them.
Reload ครับ นี่หมุนด้วย วิ feel ดีจริง
30 seconds left. Spike planted. One enemy remaining. Clutch.
They're nothing to me.
เชี่ยโคตรปั่น วันนอกก็ดีนะ
Three.
โอ้เสียงดังจังวะ
Dominating.
เสียงยังกับได้เอ็ด เสียงยังกับเก็บเอ็ด ยิงเป็นเพลงเลยนี่หว่า
One down.
เปลี่ยนสีหน่อย
Yikes.
แค่แฟลง
Oh, one smoke.
Close, close, close.
Nice, bro. One more. Recon, recon.
Back side, back side one.
Spike down A.
Out, out, out. Nice.
Thorns activated. Rip and tear.
Yo, Kafan.
One enemy remaining.
Nice.
Nice.
Suffer here, suffer link guys.
Uh-huh.
I plan for long, I plan for long.
One enemy remaining.
My ult's ready.
Under, under.
Flawless. Nothing's perfect. But last player standing.
One here. One CK.
Secret. Left.
One enemy remaining.
Left close. Nice.
Nice, bro.
เฮ้ย
Damn.
<laughs>
เพิ่งรู้ว่ามันทำอย่างนี้ได้ <laughs> ที่ผมเพิ่งรู้ว่ามันทำได้
Smoke B. No, no, he fake smoke.
Yeah, they're playing A, they're playing A. No B, no B more. No B, no B, no B.
Coming, coming.
Flop, flop.
My ult ready.
Toe, toe, toe. Bot here, bot here. Bot long, bot long. Bot mid, bot mid.
Careful, careful.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเทไม่กันเดี๋ยวนะ
One enemy remaining. Spike down A.
Nice, GG guys.
Where are you?
Bring me the arsenal!
Get out of my way!
Come here, come here. เฮ้ยได้เต้นกับเขาแล้ว
Is ready. Bring them down.
Enemy spotted mid. Grounded.
Spike down A.
One. Low, low, below, bro.
One enemy remaining.
Nice. I mean.
There.
เออ <laughs>
Launching thorn. Blinding trap. Now we wait. Launching thorn.
Where are you? Four. Enemy spotted A.
Fall here, fall here.
Take hold.
Thorns are live. Wall trip. Blinding. Really?
Bring them down.
Hello guys, good evening, good morning, good night. Assalamualaikum.
Goodbye.
Goodbye. Okay.
Yes.
Last player standing.
Yes.
That's good.
Save Dodin.
Throw it away.
Yeah.
Okay.
Camera taken out.
One.
Are you close to you, Cypher?
Give me, where? Cage trigger. Give me, where is everyone hiding?
Spike planted.
Tagged. Wow, my eyes are down. 3 out of 5. Cage triggered.
One enemy remaining.
4 out of 5. This is no problem.
เออ
Got you.
Thrifty. 10 seconds left. Last player standing. Spike down B.
โอ้ย แล้วยิงโดน เปลี่ยนสีปืนเสียงก็เปลี่ยนด้วยนะครับ โอ้โห คือมัน หลากหลายมาก มันเป็น skin ที่ลูกเล่นโคตรเยอะเลยเนี่ย อันนี้มีดผม มีดก็เปิดเพลงได้ เอาจริงป่ะ ผมไม่รู้จะมีข้อติเรื่องอะไรเลยนอกจากโมเดลอ่ะผมว่าน่าจะมีคนที่แบบ ยังไม่ประทับใจ ครั้งแรกที่เห็นโมเดลอ่ะเนาะน่าจะยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ที่ปืนมันแบบดูธรรมดาธรรมดาไปใช่ไหมโมเดล แต่ลูกเล่นคือต้องยอมรับว่าลูกเล่นเขา ดีหมดเลยนะครับ ลูกเล่นดีมากๆเลย bundle นี้ผมให้ 9 แล้วกัน 9 เต็ม 10 นะครับ อาจจะหักแค่เรื่องโมเดลปืนอื่นๆ ที่ไม่ใช่ Sheriff Sheriff ผมชอบโมเดลมาก มันดูแบบมันดูเฟี้ยวดีอะSheriff นะ แต่ Vandal นี่ผมยังไม่ค่อยชอบโมเดลเท่าไหร่ แต่คอนเซปต์เขาดีนะเขาเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนอะไรหมดเลย โดยรวมก็คือดีครับ เดี๋ยวไปเล่นต่อแล้วกัน จะได้รู้สึก มากกว่านี้นะ ยังไงฝากกดไลค์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันนะสำหรับ skin นี้รู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้ครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายครับ